น้องภพเราจะต้องเอาตัวรอดด้วยไข่ฟองเดียว ล้วงไข่กันคนละฟองแล้วเอาตัวรอดในนี้ให้ได้ มีใครมาทำม้าตายอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยอ๋อรู้แล้วรู้แล้วนู่นจากหมู่บ้านตรงนู้นแน่เลยไปดูดีกว่า นี่ นี่ดูละมุนละไมมากเลยอะขบวนเนี้ย น้องภพครับเขากำลังเอากระทงลงน้ำน้องภพดูนี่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 ที่เขากำลังเอาลงเห็นไหมเขาจะเอาลงน้ำเห็นไหมลูก อ่าสวยใช่ไหมล่ะหนูเขาขายกระทงกันเยอะมาก เอาละเดี๋ยวน้องภพจะไปทำ challenge กันดีกว่าเนาะน้องภพหิวแล้วใช่ไหม
ใช่
มาทำ challenge กันเลย
อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆอ่ะ
อ่าลองดูซิว่าเราจะได้หวานหวานเย็นๆไหมไปหาที่นั่งกันไปไปดูเฮ้ยไปดูกิจกรรมเด็กตรงนี้หาที่นั่งด้วยไป
หนูเหนื่อย หาที่นั่ง
ไปในเนี้ยเขาจะมีแคร่มีอะไรไป โอ้ไปดูเด็กเขาเล่นน้องภพไปเล่นกับเขาด้วยเลย นี่เดี๋ยวน้องภพจะเข้าไปดูการละเล่นที่เพื่อนๆหนูกำลังเล่นอยู่น้องภพไปเล่นกับเพื่อนเขาได้เลยนะรู้ไหม
ไม่ใช่ไม่ไม่เล่น
เล่นได้เขาให้เล่นนี่
อยาก
ตรงนี้ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า ลานจำลองวิถีชีวิตชาวสุโขทัยครับน้องภพครับ ลานจำลองวิถีชีวิตไปเข้าไปดูเดี๋ยวเราจะไปทำ challenge กันข้างในนี้ ว้าว มีสนามหญ้าด้วย ไปดูสิไปดูสิเห็นเพื่อนๆเขาเล่นไหม
แต่หนูหิวแต่หนูหิวก่อนแล้วเนี่ย
เอาหิวก่อนเหรอเอาไปนั่งแคร่กันนะนั่นนะอ้ามีแคร่ว่างพอดี
ใช่หิวแล้วเนี่ย
วิ่ง วิ่งมาเลยน้องภพวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย โอเคได้ที่นั่งแล้วครับ
อะไรนะอยากกินของเย็นๆหวานๆอ่ะ
หวานหวานเย็นเย็นเลยเหรอต้องเย็นเย็นด้วยเหรอ
ใช่ อยากกินเย็น
ถ้าเย็นแล้วมันจะไอไหมครับ
หนูร้อน
เอาละเดี๋ยวเรามาทำ challenge กันตรงนี้ดีกว่า ถอดรองเท้าเลย
ฮะ
น้องภพจะได้ที่นั่งน้องภพต้องวิ่งสี่คูณร้อยมาเลยใช่ไหมครับเพราะว่าคนเยอะใช่ไหมครับเดี๋ยวไม่มีที่นั่งใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้นะ
ใช่
<laughs> วิ่งสี่คูณร้อยมาเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge กันน้องภพเราจะต้องเอาตัวรอดด้วยไข่ฟองเดียว ต้องล้วงไข่กันคนละฟองแล้วเอาตัวรอดในนี้ให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีอะไรกิน นี่ไข่ฟองเดียวมันคือไข่ของเจ้าหมีสีน้ำตาลตัวนี้
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยโหมันมีไข่หลายฟองมากเลยนะ
ใช่
ไข่เจ้าหมีสีน้ำตาลเนี่ยมันมีเยอะมาก
แต่มันไม่แตกมันไม่แตกหรอก
มันไม่น่าแตกหรอกเพราะแม่เขย่าขนาดนี้แล้ว
เออใช่มันไม่น่าแตก
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราล้วงไข่กันว่าเราจะได้อะไรประทังชีวิตบ้างเอาดูซิดูซิ
ล้วงไข่
หลับตานะห้ามมองนะ ดูที่ว่าเจ้าหมีจะมีไข่อะไรให้น้องภพ อุ้ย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 หนึ่งสองสามจะได้หวานหวานเย็นเย็นหรือเปล่า หรือจะเป็นไข่นกกระทาฟองหนึ่งหรือ <laughs> ได้ไหมได้ไหม
อันนี้หนูน่าจะทำเอง
อย่าลืมนะควักให้พี่พลด้วย
เออ
ใครได้ไข่อันไหนมาแบ่งกัน
อื
ห้ามมองห้ามมอง
ม
ก็เลือกได้แหละเพราะเราไม่เห็น
ไม่มีใครรู้
ได้เพราะเราไม่เห็นค
อ่ะเลือกสีก็ได้อ่ะเออพี่
อ่ะ
เฮ้ยเอาไปเอาเสียงอื่น
เอออะไร
อ้าว
ได้ไหม
เอาเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนใจเหรอลูก เอาแล้วเอาแล้วแกะดูเลยแกะดูเลยอันนี้ให้พี่พลใช่ไหมโอเค
อันนี้พี่พล
อุ้ยพี่พลเอา
เอออันนี้เหมือน
พี่พลนี่ได้ไข่นกกระทา
ได้
ดูดิขาวจั๊วอ่ะ
อันนี้เหมือนยาเลยอะ
เออเหมือนเม็ดยาเลยแคปซูลชัดๆเลย
พี่พลจะได้อะไรเอ่ย
พี่พลจะได้อะไรเอ
น้องภพ่จะได้อะไรเอ่ย
ย น้องภพจะได้อะไรเอ
อ่ะเดี๋ยว่แกะให้ก่อน
ยอ่ะลองดูที่ลองดูที่
โอมอ้าวได้ไข่
เอาป๊าป๊าแกะให้ มาลึกกุ๊กก๊อกมาลึกกุ๊กก๊อกเอาเร็วแกะรีบแกะเพื่อนๆรอลุ้นอยู่ มันคืออะไรมันคืออะไรเพื่อนๆ
มือหนูแกะ ไม่ได้
พี่ธัญญาได้แล้วอุ๊ย มันคือตัว
สระโอ
สระโอ คือว่าเราจะต้องไปหาของกินที่มีสระโออืมในงบประมาณที่กำหนดนี่คือสระอะไรเพื่อนๆนี่คืออะไร
สระอาแต่แม่
อะไรอะ
สระอะ
สระอะไร สระอาน้องภพได้สระอา
สระอะ
เออดูสิดูสิ
แกะยังไงอะ
น้องน้องภพต้องไปดูแล้วล่ะสระอามีอะไรบ้าง
บีบกลาง
ต้อง
แล้วพี่เค้กล่ะ
ไม่เอก ไม้เอก
ไม้เอก
ที่มีไม้เอก
มันคือมันคือจุด
ไม้เอก
<laughs> จุด
ๆทำไมแต่
ไม้เอกเมนูอะไรที่มีไม้เอกต้องไปเสาะหามาให้ได้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวของพี่พลยัง
เขียน
อันนี้สัญญาสระโอ
สัญญาสระโอน้องภพได้สระอากันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมีแต่คน ได้สระกันหมดเลย
ก็ไม่มีตัวอักษรเลยเหรอ
ไม่มีพยัญ
เออนี่ไง
มีแต่สระ
ของพี่พล
เอาเราของพี่พลสิไข่นกกระทาจะออกมาเป็นอะไร ลองดูที่ไข่นกกระทาจะออกมาเป็นอะไรน้องภพ
อ่าหนาวพอพาน
พอพานได้พอพานเอาละฮะ
แล้ว
ต้องไปหาเนี่ยต้องไปหามาได้ครบสี่อย่างเนี่ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ อ่านว่าโพเออไม่เอกโพ พอ โอโพไม่เอกโพเมนูว่าโพ พระกับโลเป็นพะโลเอ้ยพะโล <laughs> ไปไปทีละอันเลยแม่เนี่ยทั้งงานเนี่ยเราต้องหาถ้าเราหาตลาดนี้ไม่เจอเดี๋ยวเราไปหาตลาดอื่นก็ได้หรือตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเราโอเคเราถูกใจกับเมนูนั้นๆด้วยนะ
ใช่ เออ ใช่
เออโอเคป่ะโอเคป่ะแลกกันได้นะแลกกันได้หมดถ้าเกิดน้องภพได้
เอาอันเดิม
น้องภพได้สระอะแล้วไม่พอใจหนูจะเอาสระโอก็ได้
เดี๋ยวเอาวันนี้
เออ
อยากเอาไม้เอกนี่แหละ
โอเคเอาเก็บเก็บใส่กระเป๋าไว้ เอาละเดี๋ยวน้องภพจะได้หวานหวานเย็นๆอย่างที่น้องภพอยากได้หรือเปล่า น้องภพครับ
ฮะ
มีใครมาทำม้าตายอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
<laughs>
อุ้ย เนี่ยเมื่อกี้แม่เดินมาคือสะดุดม้าเลยอ่ะ มีใครมาทำม้าอยู่ตรงนี้น้องภพเราเล่นเป็นไหมอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอ อุ้ยเนี่ยมีใครมาทำม้านอนตายอยู่ตัวหนึ่ง
ได้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนู่นจากหมู่บ้านตรงนู้นแน่เลยไปดูดีกว่าเขามีหมู่บ้านที่มีเด็กเล่นการละเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เราก็เล่นได้นะเขาบอกว่าเล่นได้หมดแหละ
หนูไม่อยากหนูไม่อยากเล่นอ่ะ
น้องภพอยากลองเล่นไหม เหรอ ไปดูเขาเล่นก่อนดิแม่รู้แล้ว ไม้เอกที่น้องภพชอบจ้ะไม้เอกที่น้องภพชอบอยู่ตรงนู้นพอดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอยากกินอ่ะ
แป๊บหนึ่งนี่นี่ดูพี่เขาเล่นก่อน นี่เขาเรียกว่าราวกระทบไม้ใช่ไหมคะ นะเออเขาเรียกว่าราวกระทบไม้ลูก
ฮะเหรอ
นี่ไง แล้วเราก็ต้องไปกระโดดตรงกลางอย่าให้โดนหนีบ <laughs> ถ้าโดนหนีบแปลว่าตาย <laughs> นี่เมื่อกี้น้องภพได้ไม้เอกใช่ไหมลูกน้องภพจำได้ไหมเมนูที่น้องภพชอบอ่ะ
จ้ะ จำได้
มันคือหมี่อะไรลูก
มี มีกรอบส้ม
มีกรอบสีส้มใช่ไหม
ใช่หนูรอบแย่งงั้นอ่ะ
มันอยู่ตรงนี้พอดีเลยอ่ะพี่ธัญญาจะลองไปเล่นนะ
รอบแย่ง
เนี่ยดูเขาเนี่ยอัพอัพปุ๊บเราก็ต้องหุบหุบหุบอ้าอ้าหุบอ้าอ้าหุบอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเดี๋ยวดูเขาเล่น เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเออเอออย่างนั้นเลย เนี่ยเออ <laughs> ลองไหมลองไหม ลองเล่นได้เห็นไหมก็บอกลองเล่นได้น้องภพลองไหม
ไม่เล่น
เอาไม่เอาเหรอนี่เลยนะตึ๊ก ตึ๊กกระโดดข้ามไปข้ามมา เออแค่นั้นเองตึ๊กตึ๊กแล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเออตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ย <laughs> พี่เค้กอ่าพี่พี่เค้กลองสักสองวิ ดูซิว่าจะรอดไหม นี่นี่น้องเขาช้าลงแล้วน่ะ แน่นะ เออ คล้ายๆกับการกระโดดหนีเลย <laughs> ชนกันชนกัน
อ้า
เออ
<laughs>
เออสนุกดี เอาชนกันชนกัน <laughs> ไปคนละเลนไปคนละเลน เออนึกว่าจะสะดุดกระโปรงหัวทิ่มซะแล้ว
เป็นไหม
<laughs> น้องภพเล่นเป็นไหมตึ๊กตึ๊ก
ไม่เล่น
อันนี้นี่
ตึ๊ก
ไม่เอา
อันนี้เขาเรียกว่าปีนปีนอะไรนะ
ไม่จะเรื่อง
เดิน
อันนี้เล่นยาก
เดินอะไรเนี่ยเดินตัวสูงสูงอ่ะ
ใช่
เออดูดูป๊าลองดูป๊าเล่นลองดูป๊าเล่น
หนูไม่อยากเล่นหนูกลัวตก
ไม่เขาไม่ให้ผู้ใหญ่
มันใหญ่ไป
ใช่เขาไม่ให้ผู้ใหญ่เขาให้เด็กเออเขาให้เด็กเล่นน้องภพดูดูพี่เค้กเล่นนะ เอ๊ะโอ้โหโอ้โห
ไม่อยากเล่นน่ะหนูไม่อยากเล่นหนูกลัวตก
ให้ดูให้ดูเฉย
ตรงไปปุ๊บแล้วก็ไปเลยอ่ะ
เออแล้วก็ต้องไปเลยพี่พี่เค้ก
ปึ๊บไป
เฮ้ยเออน้องภพหลบให้ดีหลบให้ดี มีคนมาลองหลายคนอยู่แล้วก็ล่วง
ผู้ใหญ่เล่นได้ไหมอ่ะ
เออ
ไม่อยู่ฝั่งนี้มันต้องทรง
มันต้อง ทรงตัวแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ก่อน
ปึ๊บ
เฮ้ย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 
เอออยู่เฉย
เฮ้ยน้องน้องเอาแล้วโน่นโน่นโน่นมันก็ทรงตัวดีๆเนาะมันต้องแบบเป็นการทรงตัวเลยนะ
อยากอยากกินอ่ะ
อ๋อมันให้นะ
อยากกินแล้วน้องภพบอกอยากกินแล้ว
อยากกินหมี่อ่ะ
เฮ้ยนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
ได้กินโน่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 นมันจะเดินได้ประมาณสองสามเก้า <laughs> โอเคโอเคโน่นโน่นโน่นดูนู่นนู่น
อ่าดูดิเออ
นู่นนู่นยังไงล่ะ มันต้องเหย่งนิดนึงอ่ะเออเหมือนน้องเขาต้องเหย่งหน่อยๆอ่ะ เออมันต้องเหย่งเท้าอ่ะน้องเขาบอก นะ น้องเขาบอกมันต้องเหย่งเท้าหน่อยหนึ่ง เออต้องเอาเท้าไปให้ชิดตอนนี้ทุกคนกำลังสนุกกับการเล่นไทยก่อนนะลองนะน้องภพรอหมี่แป๊บนึงสละไม่เอกนะ น้องภพจับได้ตัวอะไรสระอะไม่ใช่เหรอ
ใช่
เหรอแต่จะกินให้เอกของใครนะไม่เอกของใครนะ
ไม่รู้อยากกินอ่ะ
เหรอไม่เอกของพี่พี่เค้กใช่ไหมขอเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวหนูกลัวปรับล้มเนี่ย
<laughs> กลัวกระดูกไม่มีซ่อมใช่ไหมลูกอะไรป๊าป๊ายิ่งหายากอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยน้องคนนี้เนี่ยเขาเก่งดูน้องเขาขึ้น เอ็นนะต้องเอ็นเห็นไหมเอ็นข้างหน้า น้องเขาบอกว่าเอ็นไว้ข้างหน้านะเห็นไหมเฮ้ย เย็นเย็นหน่อยอ่ะ
ถ้าเอ็นไปข้างหลังมันจะ
มันจะหงายเออ หน้าจริงอันนี้เทหน้าเลย เอ็นไปข้างหน้า นี่นี่น้องผู้หญิงก็เก่งนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้ เนี่ยเขาต้องเก่งหน่อย อึบอึบอึบน่ะ น่ะโยกได้ เออ จะหักเอาเอาของเขาหักพอดีอ่ะ พี่เค้กเดินกะลาดีกว่าอย่างน้องเขาเนี่ย เดินกะลาอย่างน้องเขาดีกว่า อันนี้อาจจะไม่ลุ่งไปเดินกะลาดีกว่าลูก น้องภพเดินกะลาไหม ง่ายนะของเด็กเล่นได้เดินกะลาง่าย
ลองไหม
ก็ได้
เออลองดูดิ
เพราะปกติหนูก็เล่นที่บ้านพี่โยอยู่น่ะ
อ่ะถอดถอดรองเท้าก่อนถอด
เออนั่นแหละ
หนูเล่น
รองเท้าก่อน
ใช่เลย
ที่บ้านพี่โยอยู่น่ะ
เอาเหรอ
มันสนุก
เอาไหมเอา ให้เล่นอีกแล้ว
น้องเขาโชว์ขาเดียวเลยไหมนะ
เอาน่ะน่ะน้องสีส้มอ่ะ ไงขาเดียวเลยปะล่ะ ข้างเดียวก็ทำได้ เป็นไง เนี่ยพี่เขาเก่งไหมเก่งไหมเดินข้างเดียวได้เลยเอาขึ้นให้ได้ก่อนเพิ่มเพิ่มเพิ่มเฮ้ยได้แล้วเอา ได้หนึ่งวิ
อยากกินมีกรอบ
โอเคอยากกินมีกรอบแล้วบอกพี่เค้กนะเพราะว่าไม่เอกเป็นของพี่เค้กใช่ไหมน้องภพจับได้สระอะใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่น้องภพอยากได้มีกรอบมา ดูสิเพื่อนๆน้องภพอยากได้มีกรอบมีกรอบคือตัวไหนมีกรอบคือตัวไหน
นี่
ไม้เอกใช่แล้วถามเขาก่อนเท่าไหร่บ้าง มีชิมได้ด้วยไปไปชิมเนี้ย
หืม
ไปชิมเนี้ยน้องภพชอบ ชิมได้เลยขอหนึ่งก้อน
เว้ย
ครับชิมมีกรอบชิมไหมเอาชิมคนละอันชิมก่อนคนละก้อน ไงมาดูมาดูนี่ไง อ๋อนี่ไงที่น้องภพเคยซื้อปีที่แล้วก็อันนี้แหละ
อืม
ปลาลาบุรีเนี่ยจำได้แต่มันมีแบบปิงปองกับแบบอย่างนู้นเอาแบบตะกุยไหม <laughs> ถูกกันนิดนึงเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่เอาหมอมแบบปึงปอง
ปิงปองมันจะแพงนิดนึงนะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ย
เนอะอันนี้มีเยอะกว่าอันนี้เขาปิงปองให้มันกินง่ายไง
นี่น้องภพได้แล้วใช่ไหมเนี่ยสระสระ
แต่เราไม่เอกไปเอาของพี่เค้กมาพี่เค้กได้ไม่เอกมา <laughs> พี่เค้กให้แลกไหม เอออ่ะโอเคเดี๋ยวแบ่งกันกินอยู่แล้ว ยังไงก็แบ่งกันกินอยู่แล้วอ่ะไปเอาหนึ่งกล่องพี่เขาคิดตังค์
หนูอยาก กิน อยากกินอีกอ่ะ
อ่ะตะกุยเอาเนาะลูกเนาะไม่ต้องปิงปองหรอกนะครับ
ใช่ โอเค
อันนี้พูดเอง <laughs> มีกรอบตะกุยเนี่ย นี่ได้แล้วอ่ะน้องภพได้แล้วอ่ะ เอ๊ได้ไม่เอกมาแล้วหนึ่งอัน เย
เดี๋ยวแป้งกิน
่
อยากกินอีกอ่ะ
อยากกินอีก เดี๋ยวชิมอีกหนึ่งก้อนขอชิมอีกหนึ่งก้อนได้ไหมคะ ได้ อ่ะก้อนเดียวอ่ะชิมได้อีกไหมใครติดใจชิมเลย อุ้ยมีไม้เอกอีกมีสระอะด้วย อู้ตรงนี้มีไม้เอกมีสระอะด้วย มันยังมีเมนูสระอะสระอูอะไรที่เราสระอะไรบ้างนะสระอะสระโอแล้วก็พอพานใช่ปะมีไอศครีมกะทิสด
อยากกินอ่ะ
แต่สระอะกินไปแล้ว ป้าว่านู้นดีกว่าป้าว่า
แม่อยากกินไอติมกะทิสดอ่ะ
อะไรอร่อยชี้ไปบนฟ้านู่นนู่นลูกตาลใช่ไหม
ที่มันเป็นเรือเรือ
ไอที่เป็นเรืออ๋อไอติมกะทิสดแล้วเหรอ
ใช
แม่
่
เอาแล้วมันไม่มีตัวสระ
หนูอยากกินพวก ไอติมอย่างเงี้ย
เออว่ะ
มันไม่มีเลยพอพานอะไรก็ไม่มีต้องกินอย่างอื่นแล้วล่ะ ไม่เอกไปแล้วกะหรี่